ถ้า FC ติดตามมาตั้งแต่ EP 1 นะครับ ใครที่รับชมตอนนี้อยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ว่า ใครมาทันตอนที่ก้องวายุมา EP 1 บ้าง ตั้งแต่นั้นก็พัฒนาตัวเองมาโดยตลอดในเรื่องของการแสดง entertain ถ้าเกิดเรื่อง entertain ก็ต้องยกให้เขาแหละบนเวทีนะครับ ในของโตเกียวมิวสิกเราก็ถ้าเป็นเรื่องม่วนเรื่องเด้งเด้านี่ก็คือต้องเป็นเขาเลยนะครับ ก็พัฒนาตัวเองมาโดยตลอดจนถึงตอนนี้ EP 34 แล้ว และเวลาก็เลยมากว่าครึ่งปีแล้วที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ผมต้องขอบคุณ FC หลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณก้องค่ะ ขอบคุณน้องสแตมด้วยนะคะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ เชิญน้องก้องวายุค่ะ ป๊าด รอบ่มื้อนี้ค่ะ บอส รอปะนี่
หล่อมาก ถือว่าทุ่มทุนในการเตรียมชุดมางานวันเกิดตัวเอง เป็นเจ้าภาพเองเด้มื้อนี้นะ เป็นเจ้าของวันเกิดเองเด้ วันนี้มันเห็นหน้าฉันไปห้างไหนครับบอส พระท่าน เอ้า อันนี้แม่ท่านบอกนั่นคือเจ้าของ
อ๋อ ต่อมา
อ่ะ เดี๋ยววันนี้พูดทักทาย FC ก่อนครับ
ทักทายสวัสดี FC ที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วก็อยู่ที่นี่ด้วยค่ะ ก้องค่ะ
สวัสดีมากๆ นะครับผม สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ทานอาหารที่อร่อยอร่อยนะครับผม โอ้ อย่าให้บอกให้หลายเถาะ มันขันแค่
เว้าลาวก็ได้ เว้าลาวก็ได้
สวัสดีนะครับผม ทางไลฟ์สดนะครับผม ขอบพระคุณนะครับผม ที่ซื้อบัตรจองตั๋วมาให้กำลังใจผมกับซีแกรมวันนี้นะครับผม กับชาวโตเกียวมิวสิกทุกท่านนะครับผม แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับบอสก่อนเพื่อนเลยนะครับผม ถ้าไม่มีบอสก็ไม่มีงานวันนี้ครับผม ถ้าไม่มีบอสก็ไม่มีก้องวายุเกิดขึ้นนะครับผม จาก EP 1 นะครับผม ก็ยังซาบซึ้งใจอยู่นะครับผม ก็ยังอยู่ในใจอยู่ EP 1 นะครับ
และจะอยู่ใน EP ต่อไป
EP ต่อไปจนถึง 8,000
โอเค วันนี้คน
ครับ
เป็นอีกภาพบรรยากาศหนึ่งค่ะ นานๆ ที
อย่าปิดเรื่องกับพี่นะ
จะได้พ้อลูกพ้อเต้าเป็นครอบครัว ช็อตเด็ดเลยนะเมื่อกี้น่ะ
เฮ็ดใหม่ขึ้นเพิ่นบ่ได้เด้
เออ อันไหน ไหนน้องก้าวยกมือครับ น้องก้าว
คนไหนน้องก้าวครับ
โอ้ย น้องคุณอยู่ไหนครับ
อย่าบอกให้มันที่ไหน
เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ กับเป็นอีกวันหนึ่งวันดีๆ นะคะ วันคล้ายวันเกิดของคุณก้องวายุ ครับ ครบ 25 ปีบริบูรณ์เนาะ วันนี้เลยนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะ ก็เป็นตัวแทนของทุกคนนะคะ Happy Birthday สักนิดนึงนะคะ
จุดไฟก่อน
จุดไฟก่อนนะคะ
ระหว่างนี้ร้องเพลงรอ Happy birthday to you Happy birthday to you
อ่ะ ร้องแล้วลูก
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. นี่เป็นภาพบรรยากาศอบอุ่นนะคะสำหรับ โอ้ย คุณลูกเป่าก่อนคุณพ่อแล้วนะ ขอเสียงปรบมือค่ะ ยืนอยู่ก่อน ยืนอยู่ก่อน นะคะ
อยู่ก่อนเอ้า ปวดแขนแล้วบ่ล่ะ ใบบอ
ได้อยู่นะคะ มื้อนี้ก็เป็นอีกภาพบรรยากาศหนึ่งนะคะ นานๆทีเนาะ คุณพ่อกับคุณลูกก็จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้นะคะ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเนาะวันนี้จะเป็นภาพที่อบอุ่นแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ
ครับ
อ่ะ ก้องหลังจากเป่าเค้กแล้ว ขอพรให้เจ้าของแน่ มีหยังบอกกับ FC มีหยังบอกกับบอสบ่คะ เชิญเลยค่ะ
ขอบพระคุณครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมที่แม่ๆนะครับผมมาให้กำลังใจนะครับผมถึงขอนแก่นมาจากกรุงเทพเลยนะครับ โอ้ ขอบพระคุณนะครับผมที่มานะครับผมรักลูกคนนี้มากๆเลย ผมก็รักคุณแม่มากๆนะครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณนะครับผมที่พาน้องมาเสียสละพาน้องมานะครับผมคุณแม่ทั้งสองนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็ FC ทางบ้านด้วยนะครับผมโตเกียวมิวสิกนะครับผมที่ให้กำลังใจก้องมาโดยตลอดนะครับผม
บอกแล้วนะบอ
ไหวอยู่นะครับ
นั่นละ อุ้มปีละเทื่อดอก อุ้มสองคนจังซี่ละนะ อุ้มรอด
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม
ก็วันนี้ก็ FC ก็ร่วมแสดงความยินดีผ่านไลฟ์สดคอมเมนต์กันรัวๆนะครับผม
บอสมีอะไรอยากกล่าวถึงน้องก้องวายุไหมคะ ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบ 25 ปี
25 ปีก็บ่มีหยังหลายครับ กับอวยพรให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองให้ FC หลั่งไหลมาเทมานะครับ ให้ตั้งใจเฮ็ดเอานะครับ ลูกจักคนแล้วนี่ลูกนี่
กันนี่ล่ะ
เออ ลูกจักคนก็เลี้ยงเอา เออ ภาระก็หลาย รถก็สิออก เอา อันไหน อะไรที่มันดีก็ทำเข้า อันไหนที่มันจะพัฒนาก็ให้ฝึกฝนตัวเองต่อไป เก่งแล้ว คนเก่งแพ้คนพัฒนา เก่งแค่ไหนก็ช่าง มันแพ้คนพัฒนา แพ้คนฝึกฝนนะครับ ผมก็อยากให้ฝึกฝนตัวเองไปให้เก่ง แล้วก็ให้ดูแลลูกเต้าทุกๆคนเนาะ เออ เลี้ยงกันต่อไป แล้วก็ขอให้มีความสุขในการทำงาน เดินทางไปไหนก็ตลอดปลอดภัย ให้ FC ชื่นชอบ ออกเพลงไหนก็ให้ดัง ให้โด่ง ให้ดัง ให้เปรี้ยง ให้ปัง โอเคครับ Happy Birthday ครับ
แม่แม่มีของขวัญให้ก้องไหมคะ หรือว่ามอบแล้วหรือยังเอ่ย เชิญได้เลยนะคะ ช่วงนี้เชิญได้เลยนะคะ ลูกชายค่ะ คุณแม่อะไรคะ คุณแม่พีทนะคะ ตามตลอดเลยนะคะ เป็นกำลังใจกับน้องก้องด้วยนะคะ
วันนี้แม่อยาก
เป็นตัวแทนเนาะ
อวยพรนะคะ อยากให้ลูกชายน่ารักแบบนี้ตลอด FC จะได้เยอะๆนะลูกนะ แล้วก็น่ารักกับทุกๆคนเลยนะลูกนะ เป็นเด็กที่น่ารักมากค่ะ วันนี้แม่เตรียมตัวมาแค่ชุดเดียว แม่ในงานน่ะเขาบอกไม่ต้องดำกับขาวนะ ไปหาซื้อชุดทำใหม่เตรียมเลย
คุณแม่เต็มที่มากสำหรับวันนี้นะฮะ
ที่รีบมอบเพราะว่าจองตั๋วกลับคืนนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณแม่พินนะคะ แล้วก็แม่ๆที่มาวันนี้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ นอกจากลูกทั้งสองแล้วยังมีแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งครอบครัวของก้องเนาะที่ดูแล support มาโดยตลอดและจะดูแลต่อ